สวยงามเงินรางวัลรวม 5,078 บาทครับดูเรื่องกับเบื้อง กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อตทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่ในช่องขุนช้างชาแนลกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้มาอยู่ในเกม Rise of Apollo ก่อนจะรับชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่อยากรู้จักหรือพูดคุยสอบถามอะไรเกี่ยวกับผม ผมก็ขอฝากเพจ Facebook ของผมไปด้วยนะครับ เราก็ไปกันเลยดีกว่า หน้าตาเกมก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวขอเช็คตารางการจ่ายเงินหน่อยนะ ทึบสัญลักษณ์ scatter Y มีม้ามีรถลากมีโล่อันนี้ผมขอเรียกว่าอะไรเอ่ยพินแล้วกัน แจกันมงกุฎก็ตามนี้นะครับ AK นะตามนี้เลยครับ ซื้อฟีเจอร์ได้อีกเช่นเคยครับวันนี้ก็มาจัดการซื้อฟีเจอร์กันอีกเช่นเคยนะ มาดูกันว่า Apollo เนี่ยจะปังหรือเปล่า ใครชอบใจการซื้อฟีเจอร์ก็สามารถกลับ ไปดูคลิป ของผมได้นะเพื่อนๆนะผมซื้อไว้หลายเกมเลยนะครับ ไปดูได้นะเกมไหนปังหรือไม่ปัง ขอซื้อที่เบสิกก่อนละกันเปิดหัว ไปก่อน โจ๊ะได้5ตัวไหม ปึ๊บโอ้โหได้4ตัวนะเพื่อน รอบแรกของเรา12หมุนเริ่มที่คูณ3จัดไป หมุนแรก โจ๊ะโอ้โห เปิดหัวไม่ค่อยสวยเลยเพื่อน โจ๊ะไหม เปลี่ยนเป็นมงกุฎได้ไหม โอ้โห ไปต่อครับ โจ๊ะโจ๊ะ เอลงมาเอลงมาแถว2ได้มงกุฎครับสวย โจแพงๆลงมาได้ไหม เอ้ามีวายอย่างนี้สวย มาเลยเพื่อนมาแล้วเพื่อน427ครับดอกนี้ แจ่มแจ่มแยกแถวแรกต้องลงมาแล้วปึ๊บโอ้โหสวยครับ สวยสวย649เลยนะ ดอกนี้นะ อ่ะไปต่อครับอีก8หมุน โจะโจะลงมาหน่อยได้ไหมโจะ เพื่อน โจะโจะลงมาหน่อย เปลี่ยนเป็น K ผมก็ได้ A ก็ได้เอ้า เอาหน่อยเพื่อนสวย แล้ว Y เด้งขึ้นมาอย่างนี้อ่ะมี A เชื่อมอยู่ มี A เข้าลายอยู่นะ โบ๊ะไป มุ้ยแถวแรกต้องลงแล้วจังหวะเนี้ย ได้ต่อครับ อ้าวได้แยกครับสวย เปลี่ยนเป็นเคแถว3เพื่อน โอ้โหมันไปเปลี่ยนแถว2เฉยอ่ะ เดี๋ยวไม้นี้ได้ทุนแล้วนะไม่ขาดทุนแล้วนะกำไรแล้ว หลังจากนี้กำไรแล้ว โจ๊ะลงมา ไม้แรกของเรา อ้าวสวย มันเปลี่ยนนะแต่มันเปลี่ยนไม่เข้าลายให้นะเพื่อน อ่ะ2หมุนยังไงโอ้โห น่าจะกำไรให้ผมเยอะๆหน่อยเพื่อนอ่ะสวย เดี๋ยวเป็น A โอ้โห เรียบร้อยครับ หมายแรกของเราเพื่อนได้มา832นะก็ได้กำไรนะเพื่อนกำไรนะ โอเค ถือว่าไม้แรกไม่ขาดทุนครับถือว่าไม้แรกไม่ขาดทุน ขยับเบ็ดดีไหม ขยับเบ็ดดีไหมเพื่อน เท่าไหร่โอ้โห1,500จะแรงเกินไปไหมเพื่อน 1,500จะแรงเกินไปไหม อ่ะ เปิดหัวมาดีขอจัดเบ็ดยี่แล้วกัน 1,500จัดไป ฮึบจะได้กี่ตัวครับ scatter อ้าว4แล้วได้5ตัวไหม สวย5ตัวครับ ตัวที่6ลงมาตัวที่6ลงมาเฮ้ยอ่ะ14หมุนครับรอบนี้เบ็ดยี่ครับจัดไปเพื่อนๆมาดูกันว่า วันนี้ผมจะได้กำไรจากการซื้อหรือเปล่า หรือว่าจะขาดทุนอ่ะจัดไปสวย โอ้โหเป็นเคได้ไหมจังหวะเนี้ย โอ้โหเป็นแยกทั้งนั้นอ่ะยังเข้าลายครับโบ๊ะแล้ววายเด้งขึ้นมา ขอตัวแพงหน่อยโอ้โห สวย อ้าวแล้วมีไหลต่อดิเพื่อนมีไหลต่อดิอย่างเงี้ย โจ๊ะ สวยไหม660เพื่อนโอ้โหโคตรแจ่ม โคตรแจ่ม ยังเดือดครับยังเดือดโอ้โห 1,000 เลยนะหมุนนี้ 1,000 เลยนะอีก12หมุนมาลุ้นกันครับ โอ้โห โอเคสวย10ต่อ2ลงมา ช่องหนึ่งหล่นลงมาได้ไหมปึ๊บโอ้โห9หมุนเพื่อนโอ้โหมีตัวแพงนะแม่งไม่เข้าลายให้ผมเลยเพื่อน โอ้โหตัวถูกนี่โดะดะจังโอ้โหเปลี่ยนเป็นรถลากเลยเปลี่ยนเป็นรถลากเลยเนี่ยโอ้โห สลับไปเป็นแถว4ได้เพื่อน ปึ๊บ อ่ะมีไหลต่อไหม มีไหลต่อไหมปึ๊บ ลายไม่ค่อยสวยเลยนะ อ้าวมีเคครับสวย ปึ๊บมงกุฎแถว3หรือ A ก็ได้โอ้โห ยังไงครับเนี่ย มันไม่ไหลเลยนะเพื่อน มีโจะโจะมาดอกเดียวเองโอ้โหมุ้ยแถว3พินก็ได้โอ้โหเป็น A ลงมาซะงั้น เป็นมุ้ยได้ไหมหรือเป็นพินก็ได้ โอ้โห กลับเป็นแจกันได้เพื่อนโอ้โหได้1,200แล้วยังไงจะกำไรหรือเปล่าไม้เนี้ย จะกำไรหรือเปล่าโอ้โห จ่องหมุนเพื่อน อึ๊บ โอ้โหเอ้า แตกน้อยก็ยังแตกนะ ฮึบโอ้โหเพื่อนลงไม่เข้าลายได้แถวแรก เหมือนจะโดนหรือเปล่ามานี้เหมือนจะโดนหรือเปล่าเพื่อน โอ้โห กลับโดนเฉยเลยนะไม้2โดนนะเพื่อนนะได้มา1,200ซื้อไป1,500ยังไงดี ยังไงดี ซื้อส่งท้ายไปเลยไหมซื้อส่งท้ายไปเลย อ่ะ ขอส่งท้ายไปเลยครับ โอ้โหได้4ตัวนะรอบนี้12หมุนครับมาลุ้นกัน โอ้โหเปิดหัวมาไม่สวยเลย โจ๊ะโจ๊ะสวย อ้าวเปลี่ยนวายเด้งโอ้โหยังมีตัวเชื่อมไหมเนี่ยเพื่อน สวยมีพินนะ360ปึ๊บหมุยต้องลงมาแล้วแถว3ก้อนโตหน่อยตอง4ครับ ไปต่อ อ้าวได้คำอวยพรเปลี่ยนเป็นวาย โชะ สวยงาม สวย 300เอ้าไปต่อ ถ้าไหลนี่มีเป็นเรื่องแน่นอนนะเพื่อน แหมลายมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยนะเพื่อน โอ้โหดูดิเพื่อน เอ้ายังได้โถ แถวแรกยังไง โจ๊ะสวย เป็นมุ้ยไหมแถว3โอ้โหไปลงแถว4ได้นะเพื่อน อีก7หมุนครับ ฮึบโอ้โหยังไง เนี่ยนะพอท้ายๆมันชอบมานิ่งอย่างเงี้ยนะเพื่อนโอ้โห ได้แยกมาแล้วโอ้โหลายไม่ค่อยสวยเลย นั่นไงฮะ อ้าวสวยเคแถว3เคแถว3โจ๊ะโจ๊ะ โอ้โหหมุนสุดท้าย ได้มา1,300ครับเพื่อน ได้มา1,300ยังไงดี ยังไงดี ย้ำน็อตไปอีกไหม ย้ำน็อตไปอีกไหม เอ้า ซื้อจนกว่าจะได้กำไรแล้วกัน อ้าวโหได้5ตัวครับสวย โอ้โห6ตัวครับรอบนี้ยังแจมยังแจม สวย16หมุนเอาต้องปังแล้วรอบนี้ต้องปังแล้วเพื่อน โอ้โห โจะโจะลงมาหน่อยได้ไหมโอ้โหใจการแถวแรกถ้าลงนี่มีงานงอกเลยนะ อือหือ ไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะเพื่อนวันนี้ยังไม่ค่อยเดือดเท่าไหร่นะอพอลโล ฮึบโอ้โหดูดิเพื่อนมันแตกแต่มันไม่ไหลนะมัน โจะโจะ แถวแรกยังไงฮึบโอ้โห มันน่าเข้ามากเลยนะเพื่อนโอ้โหมันน่าไหลหลายช็อตเลยนะแต่มัน แม่ ไม่รู้มาผิดวันหรือเปล่านะ ยึบ โอ้โหมันจะเจ็บอีกแล้วหรือเปล่าอุตส่าห์ได้หมุนมาตั้งเยอะนะเพื่อน อุตส่าห์ได้มาตั้ง16หมุนน่าจะปังแล้วโอ้โห กลับมาเกลือผมสังงั้นแล้วเพื่อน สวย เค3ลงมา โอ้โหเพื่อนอย่างนิ่งเลย โจ๊ะ โอ้โห ยังไงเพิ่งได้มา300เพื่อนๆเพิ่งได้มา300โอ้โหมุ้ยเราสองถ้าลงนี้เต็มเครื่องเลยนะถ้าลงนี้เต็มเครื่องเลยนะ โอ้โหแล้วมีจากกันได้ลุ้นอีกเนี่ย ปึ๊บอ่ะสวย โอ้โหนี่มงกุฎแถว3พินแถวแรกโอ้โหลายสวยมีเข้าไหมลายสวยอย่างนี้ ต้องลงสักช่องหนึ่งแล้วตัวแพงต้องลงสักช่องหนึ่งแล้วคุณ12สวย ปึ๊บ สวยครับเปลี่ยนเป็นมงกุฎดอกนี้ ยังแจ่มอ่ะโห มาแล้ว เอาแล้วแล้วมีวายอยู่อย่างนี้ โจะมาอีก900ครับแจ่มครับตีกำไรคืนมาเลยเพื่อน หมายสุดท้ายตีกำไรคืนมาเลยคูณ15แล้วไหลต่อ สวยงาม โคตรเดือดนะเพื่อน โคตรเดือดโคตรเดือด 4,600ครับผมเอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห อีกหนึ่งหมุนยังไง ปึ๊บ แล้วได้คำอวยพรของวาย เปลี่ยนเป็นวายสวย เอสวยโจะโจะไปมาอีก570ครับโอ้โหแล้วมุ้ยแถว2ลงมาแจ่ม ปึ๊บมาอีกไหมลงอีกไหม ไม้นี้ยังเดือดเลยเพื่อนไม้นี้ยังเดือด ปึ๊บ สวยงามเงินรางวัลรวม 5,078 บาทครับดูเรื่องกับเบื้องแตกนะเพื่อนนะ วันนี้ผมก็ขอ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะวันนี้ก็ถือว่าได้กำไรอีกแล้วนะเพื่อน กำไรประมาณ 3,000 กว่านะเพื่อนนะอ่ะ ถือว่าโอเคครับ ใครชอบใจคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องขุนช้าง ชาแนลด้วยนะครับ และเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ